ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ທີ່ຄົວບ້ານທອງອິນເນາະພີ່ນ້ອງ ປ່ຽນແຜນພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ປ່ຽນແຜນອີກແລ້ວ ປ່ຽນນີ້ແຜນປ່ຽນໃໝ່ຕະຫຼອດ
ไปเลย
<laughs> ແຕ່ວິດວ່າຊິກັບມື້ອື່ນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າອັນປ່ຽນແຜນວ່າກັບມື້ນີ້ ນ້ອຍໆກັບສາວຕີບຄິດຮອດບ້ານແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍວ່າ ກໍເລີຍວ່າຊິກັບມື້ນີ້ ເອີ
คือฮอดคู่มื้อแม่นบ่
ເພິ່ນວ່າ ບໍ່ມີວຽກແລ້ວເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນເລີຍວ່າ ໂອ້ ກັບມື້ນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າ ເພາະວ່າວຽກກັນ บ้านพี่ต่อก็แล้วมื้อนี้พี่น้อง
แล้วเวียกแล้วเด้
แล้วมื้อเช้านี่ก็พอดีแบบว่า มันแล้วแต่เช้าหั้นนะ
อื
ก็เลยว่าเออเมื่อก็เมื่อซั่น
ม
อีตนสาวตีกับบ่าวน้อยนะเพิ่นไห้พี่น้อง เพิ่นไห้คิดฮอดบ้านนอนไห้คู่มื้อ
กล่องคือมั่วแท้วะ ซุกกล่องคือมั่วแท้
ว่าบ่
อ่ะ
เสร็จดีๆแวะกินข้าวอยู่ครัวบ้านทองอินพี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าอย่าลืมไปถ่ายอันพี่อันนั้นที่เรารถล้มในเด้อพี่น้องเพิ่นว่า พี่อันนั้นที่รถล้มอยู่ละเอ้ยเด้อพี่น้องเพิ่นแผลเพิ่นเศร้าแน่เศร้าแล้วเนาะแผลเศร้าแล้วยังแต่ร้อยพี่น้อง
เศร้าแน่เลยอ่ะ
แต่อีตนกินจน
ยังแต่ห้อย
ม่วนอะดิเราจะจะได้จะมาไปดอก
อันพี่นุ้ยเราไปเที่ยวลาวพี่น้องตอนนั้นรถล้ม <laughs> หน้ากระแทกหินเนาะมื้อนั้นพากันเข้าโรงพยาบาลในคลิปนะพี่น้องผู้ใดจื่อได้แน่ตื่นเช้ามาแล้วกลับมาบ้านมารักษาอยู่ไทยเนาะแผลเราก็เศร้าเด้อเด้ยังแต่ยังแต่ร้อยจักหน่อยก็เศร้าแล้วนี่ร้อยก็บ่มีซ้ำเนาะ
ค่ะ โอ้ย
เย็บ
อุ้ย
ก็มีแหล้ว
จักเข็มรวมเบิด
หม้องนี้หลายเติบอยู่เดะ
เออ ขอบตาเลยบ่
โอ้ยสี่สิบ
สี่สิบเข็ม
สามสี่สิบ
ฮอดบ่สี่สิบ
ป้า บักละลายเค็มนึง
เย็บสี่สิบเข็มพี่น้อง
เย็บเบิดเดะ
เย็บหน้า
มาเย็บ
เออ
ผาก
มาเย็บอยู่อยู่ไทยอีกข้างในปาก
เย็บอยู่ไทยอีกอยู่ปาก
แตกบ่
อืม
ป้าแต่อีตนหายแตกหลายปานนั้นพุ่นเนาะ
แล้วลองถนนลาวแล้ววะถนนลาวสิแข็งอยู่บ่ล่ะวะมื้อนี้
ป้า
แข็งหลาย
แข็งหลายเนาะพากัน
ค่อยไปค่อยมาแหล้วอยู่ลาวคุ้มหลายขนาด
หอบไปแต่มื้อ
ทางถนนบ่ค่อยดี
มื้อนี้มาหลิ้นนำ อ้ายวุฒิพี่น้อง ก่อนกลับบ่าวน้อยเพิ่นยังบ่ทันได้เคยมาพี่ต่อเลยพามามื้อนี้พี่ต่อสิไปส่งฮอดด่านพู้นแล้วมีบ่สิขี่รถอันนั้นมื้ออะ
อ้อยเพิ่นไว้จักมื้อเพิ่นก็บ่อยู่
<laughs> เด้ออยสาวตีบ
คิดฮอดปาน
อยู่เป็นทิศเลยเด้นี่
อะ เพิ่นคิดฮอดแม่แต๋วเพิ่นน่ะสาวตีบ
<laughs> คิดฮอดนะเนาะซื้อซาลาเปามาฝากกล่องหนึ่ง
<laughs> เงินยังเหลือ
ของของฝาก
เงินยังเหลือสองร้อยบัดโนยามันมันจะวิทมันจะวิทฝั่งไทยนี่ก็เลยเอาสาตีบยังเหลือเท่าไหร่สี่บ่
<laughs> แต่อีตน <laughs> เอาสิตกรถเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยเมื่อซะ
เอ้ฝั่งไทยสองร้อย เดินทางกลับบ้านพุ่นแหละน่าจะค่ำน่าจะมืดพุ่นละ
บ่าวน้อยก็ยังไปเฮ็ดคอนทอกคอนเทนต์อยู่แบกกระสอบข้าว
เพื่อฮอดด่านฮอดด่านประมาณชั่วโมงกว่าฮอดบ่สองชั่วโมงบ่ฮอดติเนาะ
ชั่วโมง
ประมาณสองชั่วโมงซะเพื่อแวะซื้อหั้นซื้อนี่ฮอดด่านก็ประมาณสี่โมงพอดีแหละ มีรถจักมีรถเขียวจักบ่บ่มีรถเขียวแล้วเหมารถได้สู่ หารถมื้อ มีรถบ่มีรถบ่
บ่มีก็กลับมานอน
มีหาติดรถก็มี เดี๋ยวนะ มาฮอดปากเซแล้วก็อันนี้ ไอ้พี่น้องจักหน่อยเราจั่งสิกลับเนาะ นั่งท่าบ่าวน้อยก็เพิ่นยังไปเลาะอันนั้น เราพากันมากินข้าวอยู่ร้านพี่บุตรเนาะมื้อนี้อยู่บ้าน โพนโพนม่วง อำเภอโนนกะเล่น เอ้ยตำบลโนนกะเล่นอำเภอ สำโรงพี่น้อง อั่น เข้ามาจากทางใหญ่ก็ประมาณหนึ่งกิโลนี่แหละ ในทางเข้าบ้านเพิ่นพี่น้อง สวยมากสวยดี
โอ้ยหมูได้แล้ว
ไปเมื่อนำกันไปพี่วุฒิ บ่เมื่อมื้อนี้ฮะ ก็ปิดร้านเลย
อ๋อเป็นเมื่อมื้ออื่นเนี่ย
<laughs>
เมื่ออื่นเช้ามันค่ำล่ะ
ไป เมื่อมื้อนี้แหละ
จักบาทอ่าเจ้าของ
ฮะ
กับข้าวจักบาทลำเบิด
เช็คบิลดู
จ่ายจ่ายน้อยๆจ่าย
อะไรล่ะ
แล้วคือสิมาจ่าย
บ่รอพี่ เดี๋ยวผมจ่ายเอง
เออ
ได้ได้เอาไง
ว่าน้อยสิจ่าย
จักบาทเป็นเช็คบิลนะ
ลุงวุฒิเราก็แบบช่วงนี้เราก็เฒ่าแห้งเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวผมจ่าย
งอกแล้วออก <laughs> ใส่เอาจะสิย่างไปใส่
อยู่ได้ก่อน
โอ้ขอซ้ำสาวพอดนะเจ้าฮะ
ไอ้หยัง
ย่างไปเลยอยู่
แล้วพ่อผมไปจังซี่บ่
โอ้บ่เออถ่ายแล้วก็ย่างหนีกล้องไปเลย <laughs> ทางเข้าบ้านเจ้างามเนาะ
ไอ้จะไปแล้วบ่
ฮีเด้ก็ฮีเด้ก็ทางเข้าบ้านเจ้าด้วยนี่
อันนี้ข่อยเฮ็ดเองนี่
เฮ็ดเองวะนี่
แม่น
โอ้เก่งเนาะ
แต่ก่อนมันเป็นทางคอนกรีต
เออแต่
อันนี้ข่อยมาเปิดร้านนี่ข่อยก็เลยให้เขา
ลาดยางบ่วะนี่
ลาดยางมา
แต่กี้เป็นคอนกรีตเนาะ
แม่น
ตอนเขามาตอนนั้นยังเป็นขุมอยู่กรุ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 
เขาเฮ็ดใหม่บ่ครับ
แม่นข่อยเปิดร้านนี่แหละข่อยเลยสั่งเขา
จะสร้างเขาบ่
เฮ็ดใหม่
เออ
แต่กี้บ่มีนะไฟนี่ไฟแสงทาง
ทางวันเจ้างามเนาะ
เดี๋ยวนี้ติดเบิดเด้
ก็
หลอดไฟ
ที่โต
แต่กี้มืดตึ๊บถนน
ให้ทางรักบ้านข่อยไรซ้ำนี่คือ
เขามาติดไหมบ่
แม่น
สิคักเนาะ
เขาเป็นคักเนาะพี่น้อง
ติดไฟให้แจ้งเบิด
มาพากัน อันมาอุดหนุนหลานเพิ่น กินกาแฟแหน่กินข้าวแหน่ อยู่ร้านมีโครงการคนละครึ่งนำเนาะ คนละครึ่ง ใส่ได้แต่คนไทยแหล้วเนาะ ตัวนี้ <laughs> เอาแวะเอาของ
ครับผม
เพิ่นสร้างบ่
แม่นแม่น
แม
โอ้แม่พี่นุ้ย
อันนั้นป้าอันนี้แม่
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
โตมา
ขอบคุณเด้อพี่นุ้ย
แม่นครับ ปากเซ
ขอบคุณหลายๆแม่ครับ
โตมา
<laughs>
กลับก่อนอันนี้ลูกสิกลับ
แม่ครับแม่เฝ้ามาเด้อเพิ่นบางมาหอดสำโรงเลยสำโรง
โอ้
แม่ก็ได้รถแม่ก็พูด
มาแต่ไส
เพราะแล้วแม่อยู่โคกหมูครับ
อ่าเดี๋ยวผมกลับก่อนครับ
ครับครับไปเดินทาง
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับแม่
โอ้มางานศพที่เออพ่อที่จัดอยู่นี่จะได้ติดตามอยู่นี่
ครับปอด
เพิ่นเอาอันนี้ให้
มันสิปิวได้ลูก
เออ
เอาขอได้บ่
เอามาขอหน่อยพี่
ระวังฟิวแหละ
เอามา
กินก็ตำ
แล้วเราสั่งสิกินแบ่งเอาแล้วพี่ต่อ
ตำอีก พี่นุ้ยพี่นุ้ยซื้อฝากหรือว่าเราเฮ็ดเองบ่ว่าแบบลายอ่ะ
ถ้าเราขายน่ะสิมาอุดหนุนเรา
เลย
อันนี้กินกับน้ำพริกนุ่มแซ่บ
โอ้เอาไปอะนะกินกับตำบักหุ่งสู
ไปกินกับตำ
แบ่งให้พี่ต่อนะ
โอ้
แค่ติ
ถุง
โอ้ยยาย
อาทงอาทง
เบิ่งสิเอา
ทงอ่า
ธงอันนี้ก็ได้
บ่มีแนวเธอ
พี่น้องเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนเดี๋ยวจังหาทงก็ได้ตอนซื้อซาลาเปาก็ได้ตอนซื้อซาลาเปาจังแบ่ง
ใช่ไปพี่น้อง
ไปพี่น้องกลับบ้านเด้อ
อีตัวงัวตัวนี้
<laughs> เด็กหน่อยสิให้เด้อเนาะสองคนนี่ให้อยากเมื่อเมื่อนะเมื่อนาอยู่เมื่อนะเมื่อนาอยู่
เอาสี่คนก็สี่
ก็ได้ว่าเอ๊ะเมื่อเมื่อซะสูกูรำคาญกี่บ้านซะเมื่อ <laughs> เขากินหอยบ้านมันบ่มีเวียกแน่พี่น้องเขาก็เลยอันนี้
เบิด
โอ้ยนี่บ้านพี่อันตัวนี้
อันมันไปทาง
นี่ทางเข้าบ้านพี่อัน
นี่นี่นี่
บ่ได้มาลินกับพี่อันเด้อพี่น้องหอบนี่
เอายาอ่ะ
ให้หอบนาซะนี่ทางเข้าบ้านโคมทอง
อีห่าไอ้กูสิตบปากมึง
โอ้อยากได้เฮือดนั่นนี่เด้พี่ต่อลังเท่าไรเด้เนาะ
ไปสวนเนาะ
เออแซ่บดี
บ้านนอกลาวนี่เออ
แสนพุ่นละ
สูเหม็นได้สูสูไปขาย
หนังงัวบ่หรือหนังอัน
หนังหมู
โอ้ยงัวเขาเอาไปไหนอ่ะ
ไปเสือสาวสาวแล้วเลยลาลา
เป็นลงเสื้อแน่เลยอ่ะ
กินกับตำบักหุ่งอ่ะไหน
อันนี้เป็นเมืองวาลินเด้อพี่น้องเมืองวาลินสำราบสาววาลินวันนี้ต้องกินน้ำตาอุบลไม่มาอันนี้แมคโครวาลินพี่น้องเขาทางนี้ก็ได้ได้บ้านพี่อันหัน บ้านโคมทอง
กินกับตำบักหุ่งน่ะแนวมันถูกอะ
มาแต่ละเทื่อก็วนแต่กับบ้านพ้นโคมทองกับบ้านแคมนี่แหละพี่น้องไปดิน ไปลบไปลบมาลบไปลบมา
แต่มีบ้านพี่น้องบ้านอื่นเด้
เออบ่มีพี่น้องบ้านอื่นมีแต่บ้านโคมทอง กับบ้านแคมลบไปลบมาอยู่ อันนี้สี่แยกน้องตะโพน
คือจำได้วันนั้นได้ไป
มันเดปะ <laughs> จำบ่ได้ดอก จักเป็นสี่แยกยังว่าตลกชื่อมันตลกตลกนะ ไม่แต่แบบชื่อแบบตลกนะพี่น้องทางลาวกับทางอีสานนี่ นับแต่ชื่อบ้านพู บ้านเจ้าแม่บ้านยังตลกที่สุด บ้านอยู่ทางอุบลที่เคยเห็นมาชื่อบ้าน
บันดลอ่าว
ฮะ
บันดลอ่าว
โดนเอาแต่ว่าอีหยัง
อยู่ทางที่บ่ฮู้มันเป็นภาษา เป็นภาษาส่วยหรือว่าภาษาเขมรน่ะบันดลอ่าว
คันทางคันทางบ้านบ่สุกบ้านที่ตลกที่สุดก็คือแถวอันเซกองพี่น้อง
รักจึง
เออมันสิขึ้นคำว่าดาก
ดากจึง
ดากดันดากจึงดากนั่นดากนี่เนาะแต่ว่ามันเป็นภาษาชนเผ่านะคำ
ลากลาด
เออดากด้านก็มีบ้านดากดันก็มีแต่ว่าคำว่าดากหันแปลว่าน้ำอะนะครับ เขาสิใส่ชื่อตามน้ำนั่นน้ำนี่นะ <laughs> ข่อยไปแบบว่าโอ๊ยอ่านชื่อบ้านนี่ก็ตลก ผู้ใดมีชื่อบ้านอันตลกตลกคอมเมนต์มาในคลิปนี้นะพี่น้องว่าสุกสิอ่านว่าแต่ละบ้านแบบว่าตลกตลกนะ ก็จะตั้งชื่อคือบ้านบ่าวสุกกับบ้านต่างหลางจักแปลว่าอีหยัง
เออเนาะ
<laughs> บ้านต่างหลางหั่นนะมันแปลว่าอีหยังข้อยยังบ่ฮู้
เพี้ยนจากตารางวะตารางวะ
มี เอฟ ซี ถามอยู่แล้วว่ามันแปลว่าอีหยังความหมายอะข้อยก็บ่จักสิอธิบายให้พี่น้อง
มันแขมกับว่าหัวแปลอหย่างว่าแม่งบ่ฮู้คือกันมันแขม
อันใดจังวะ ชื่อบ้านตลกขนาดนะพี่น้องเนาะมีแต่บ้านแบบ เอ้าคันบ่เคยได้ยินก็สิว่าโอ้บ้านอิหยังวะจังชื่อแนวนี้ เวลาเขาถามนี่อยู่ไสอยู่ตังหลางอยู่ไสตังหลางครับ ไปพี่น้องเดินทางกลับซองเม็กพุ่นแหละ ไกลเติบเด้อ ให้ขับมอไซค์นี่บ่กล้าขับหรอก แต่ว่ามันเกิดคันเราเคยขับมันก็สิบ่เป็นตาย้านดอกเนาะ
ครับ เออตอนนั้นสมัยเรียนมันก็บ่เป็นตาย้านเด้อครับแต่ว่าซุมื้อนี้ก็บ่กล้า
เออ
เป็นเสียวๆขา
คันเราเซียนก็ บ่ยากหรอก อืมนี่มอไซค์เขาขับกัน เราเบิ่งคือขับคือรถใหญ่ขับไวแต่ว่าคันเราไปขับมอเตอร์ไซค์มันก็สิ ซึมเลี่ยงๆกันแหล้วเนาะ ไปพี่น้องเดินทางกันกันเลย บ๊ายบายไทยแลนด์
ลงเลย ย่าไป
น้ำปลาอีก
หนุ่มลาวไม่เคยเห็นทางไทยงามนะพี่น้องโอ้ที่ตก ขึ้นไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่
พอแล้วเหรอ
น้องซ้ายข้อยพี่น้อง
เฮ็ดเดี๋ยวหุ่น
อ่าดิ
หากมันจอดท้ายตรงหม้องรถเขาเฮ็ดหลายหลายมันแฮ่งสิได้หลาย
แม่น งามเว้ยว้าวดีเนาะ ลาบ่
ได้ไปไทยหม่องพระราชวังซื้อ
บ่าวสุกสิแบ่งอันนี้ให้พี่ต่อนำเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากเนาะ
ใช่ลายไป
<laughs> แบ่งให้เราจักสองเส้นก็พอละ อีตนแล้วแหละพี่น้อง
เออสิไปเฮ็ดน้ำพริกนุ่มกิน
ยังละตี
ขอบคุณพี่หนุ่ยเด้อ
กูเมื่อยก็มึงดิมึงเฮ็ดอิหยังเนี่ยฮะ
พี่หนุ่ยเราซื้อให้แล้วว่าเป็นของฝากแล้วว่า
ถามในคลิปนั้นเราได้เราได้ขายบ่ถามเราได้ขายสิอุดหนุนแล้วนะ
กระจับตรงถอกเป็นหยัง
ตามแล้วว่าบ่ได้ขายหรอวะ
มันกอกันมาเยอะมาลง
แพงไรนี่
แพงแน่เนาะมึงตีบซิมในอันหนึ่ง
ว่ามันห้าร้อย
พี่ต่อจะกินขี้มืออีตีบแล้วหามันยุบ
โอ้ย
เออบ่เป็น
เอา
โอ้มันไม่สิมือมันจุง
หยังดอก ยุบโลด
<laughs> มันมือมันแก้ขี้แขวมันบ่จัก
มันถอก
จะขี่มือจะขี่เขียววันนี้เอา
มันถอกบ่ออก มันของกันอยู่
พี่ต่อว่ากูกินบ่ลงแล้ว
เอาเลยเอา
คอกันมาอยู่มันคอกัน
สิฮอดบ้านเลยแหละพี่น้อง สี่โมงเลยเนาะเพื่อของเราสุกฮอดบ้านนี่น่าจะสองสามทุ่ม แต่ว่าบ่ห่วงหรอกเดี๋ยวนี้เขามีครัวแล้วแหล้วเนาะ
เนาะเออเนาะ
อื่นเช้าสิลุกจะเช้ามันถ่ายคลิปครัวให้พี่น้องเบิ่ง จากบ้านพี่ต่อมาบ้าน Bao Souk อ่าสองร้อยกิโลพี่น้อง Bao Souk เบิ่งในอันนั้น
ไปมาแล้วกับเต็มห้องแล้วกับยาเบิร์
ดีแต่แบบว่า
นี่แหละ
มันทางมันดี คือบ้านข่อยนี่สองร้อยกิโลนี่มีอยู่หกชั่วโมงกว่าสิฮอด ตามขนาดข่อยขี่มอเตอร์ไซค์และสองร้อยกิโลนี่ครึ่งมื้อ
จากเซโนไปทาแขกกันเด้
<laughs> แต่ว่าจากอัน
ด้วย
ท่าแขกไปเวียงจันทน์เออดีอยู่
ไม่ให้อยากรู้
<laughs> อืมแซ่บเด้อพี่น้อง ข่อยสิตำหมูกินซุมื้อซุมื้อซุมื้อ
เออ ก็ตำบักหุ่ง
เออ กินแต่
เออยามไหนเฮาแบบอยากกินเนาะ พวกผมนี่ก็กินหลายแท้
กินหลายจับกับแขก
แต่ต้นบักน้อยๆนะมันเสาดีเลยพี่น้อง มันอยากเมื่อย <laughs> มันนั่งโจโดอยู่ห้องมัน กูเลยตัดสินใจพามันเมื่อซะมื้อนี้ ไอ้กูบ่พาเมื่อมึงสิเมื่อวะหน่อย แต่จำเป็นอยู่เด้อเนาะ
ว่าแหละ
เอาเมื่อจะได้มันก็ยากที่ต่อหลายเทื่อ
แล้วไม่ต่อสิไปอ่ะ
แล้วสิไปไสแล้วบ่ได้ไปไส
เบื่อ
น่ากะอยู่ซะสุกใหญ่สมโนมาพี่เด้อ
อ้าว
คนเคยอยู่โดดมันก็บ่มีปัญหาหรอก
พาไปไสเนาะพี่ต่อดนๆมาลิ้นเนาะ
มันมาอยู่เรื่อยๆเออ
คือแก่
มันแข็งเนี่ยมันติดข้อจะรอจะรออยู่แม่
แบะ
กินเสร็จเดียวมันก็ติดข้อ
โอ้แบะเซเว่นนี่ แต่กี้เห็นเซเว่นนี่ก็อยากเข้าแล้วพี่น้อง
หนังหมูหรือหนังกล้วย
หนังหมู หนังควาย
หนังควาย
หนังงัว
หนังหมู
อย่ามาหนังงัวนะ
หนังหมูหนังหมู
ควายภาษาไทยเป็นอันนั้นแทนตี
เออ
ว่า
เออ
ขอตรวจข้อภายในนายของปัญญา
เขาก็หูอยู่ แล้วเขาสิตกใจนิดนึง
ภาษา ภาษาลาวกับควายคือกันนั่นแหละแต่ว่าเขาลืมสระอา
เขาตกใจนิดนึง
มันก็ได้เป็นควาย
เอาสิข้อยขี้ใส่ละบาดนี้
<laughs>
คือว่าขออภัย
ช่วงเต็มบ่
เออ นี่นี่เขามีห้องน้ำสำรองอยู่ข้างคุณก็มี
ไป
มีห้องน้ำสำรองเป็นห้องห้องตู้ข้างคุณแม่ข้างคุณก็มีไป
โอ้ มีอะไรเนาะ
กูอันนั้นก็มีบ่
สิฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ฮอดสิฮอดซองเมกแล้ว มื้อนี้สงสัยฝน สิถามหาบ่จัก
ย่านแต่ฝนตก
เนาะ
ไม่กระตุกกันได้
คืออยู่นี่ล่ะ
เอออันนี้
คันมอไซค์ข้ามมาได้ข้อยคือสิม่วนมาหลิ้นอุบลเนาะ
อืม
ข้อยย้านเที่ยวมาเรื่อยๆ ขับมาแป๊บเดียวมันก็ฮอดพี่น้องอุบลกับ
ไกลๆเนาะ
ปากเซบ่ได้ไกลกันเด้อพี่น้องเอ้ย ขับรถแป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว
เบียร์สิขายอยู่วันสั่งอยู่ ถ้าเป็นตัว
แต่ว่าคันมีมอเตอร์ไซค์ที่แบบว่าแฮงๆอะนะซีซีสูงๆน่ะก็ข้ามได้อยู่เลย
เรียบร้อยน่าสิข้ามได้เนาะ
เออคันเวฟร้อยข้ามได้นี่คักโลด คือสิม่วน แบบว่ามาหลิ้นนำกันเนาะม่วนนะเนาะขี่รถจักรมา อืม คันแบบ
หายางซื้อของกินก่อน
ฮอดแล้วพี่น้อง
ไปเอา เอารถ
ตมซ่องเม็ก
เอาล้อไปเอาของให้มัน
เม็ก เม็กเม็ก ซ่องเม็กซ่องเม็กเพลงไอ้มนต์แคนแก่นคูน
กดเงินอยู่ไส
เออตู้กดเงินอยู่ไสอยู่หน้านี่แม่นบ่
ที่ด่านตมซ่องเม็กเป็นตำรวจตม
แม่นๆอยู่ไหน อยู่หน้า อ่าเซเว่น
หน้าเซเว่น
ถามข่าว
หน้าเซเว่น
เป็นจังไดน้อ สาวลาวเจ้าจังบ่มา ถือบ่าวราวไตเฮ็ดให้ติดใจแล้วนะ
อ๋อ
จึงละอบลืมสัญญา
ยังหนังมึงหลอกขาสร้างบ่ได้มาได้ไหน
เป็นเป็นบ้า ทำใจอู้คนคือหลายแต่พี่น้อง เขามาขายของโอ้ยอยู่นี่พี่ต่อนี่
หลบลิขสิทธิ์แบบสาวพร
<laughs> สาวพร ข่อยบ่ลงหรือข่อยถ่ายอยู่นี่เด้อ ฝนสิฮับข่อยแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
ไอ้กูกดอันนั้นบ่เป็น
ฮะ
หาหกมีบ่
มาซื้อเลขอายุพ่อโลนพี่น้องก่อนกลับบ้าน หกสิบห้า
ก็ได้
สามห้าบ่มีศูนย์สามห้าบ่มี
หาเก้าก็หาหนึ่งสอง
มาแวะตลาดอ่า อันนี้ตลาด คนเดินช่องเมกเลอร์พี่น้อง ตลาดยามแลงตลาดแลง สิมีทุกวันเสาร์หรอกพี่น้อง สิมีคนลาวคนไทยเต็มอยู่นี่แหละ มีแต่ลาวกับไทยอย่างเดียวเนาะพี่น้อง <laughs> พากันขามมาเล่น แบบหลายแฮง ทุกคนกลับบ้านนะเนาะบ้านนี้ อันปั๊มมื้อนี้ก็ปั๊มสาคนหลายครับพี่น้องเขาจะมาตลาด นี่เลยคนหลาย ติดต่อมาส่งหอดหน้าด้านเลยเนาะพี่น้อง แล้วก็กลับแล้วก็ซื้อซาลาเปาฝากคนละอัน สาวเตียบก็ได้อันหนึ่ง <laughs> ซาลาเปาอัน เมืองพิบูลพี่น้องซาลาเปาแซ่บ บ่สุกมาอุบลยามใดก็ซื้อแต่นี่แหละ พี่ต่อเวลาเราไปเราก็ซื้อไปฝากตลอดเนาะ กล่องละหนึ่งร้อยบาทพี่น้อง ไป ย่างข้ามด่านเนาะพี่น้องเนาะ เขาจะเฮ็ดอุโมงค์ข้ามเนาะพี่น้องเพราะว่า ทางข้างบนเนี่ยเป็นทางรถเนาะ เขาจะได้เจาะอุโมงค์ลอดเข้า มันจังบ่อันนี้ บ่สนกับทางรถ เอ้ฮอดลาวเฮาแล้วพี่น้อง ฝนน่าจะบ่ตกห้ามเฮาเนาะ สาวตีบก็ได้ <laughs> เลย เลยมาแอปเปิลมาฝากแม่สาวตีบอ่ะ เอ้ โอ้ยย่างขึ้นบันไดก็หอบผู้พุ่นละ ฮอดลาวแล้วพี่น้อง บอกให้ไปจับอยู่พุ่น แซงซ้ายไปเลยจ้า ไปจำบัตรอยู่ลาวกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มาหอดเด้อเนาะพี่น้อง รถเบิร์ด รถอันนั้นเขียวเบิร์ดครับสินั่งรถแม่อันนี้เมื่อเนาะ อุบลปากเซ ว่าน้อยๆว่าถ่ายอยู่รถเวียงว่าซั่น ตีเพิ่นว่าถ่ายอยู่รถเวียง <laughs> บอกหยอกมันเด้อเออมันขึ้นแล้ว คนละร้อย คนละหนึ่งร้อยนะครับ ปากเซ่ปากเซ่ ยังวางร้ายอยู่เนาะ โอ้ ร้อยเดียวร้อยเดียว ขึ้นเลยขึ้นเลย รถปากเซ่อุบล โอ้วางเป็นเท่าไหร่ ปากน้อยว่าอยู่รถเวียง